ทรศัศน์ได,ด้ยินได้เสียงภาพบ่เห็นจอมือดก็เป็นยี่ห้อซัมซุงเว,ว่าเบิ่งและเป็นซัมซุงจีนไฟเข้าอยู่ธรรมสมเป็นหงสีขเขียวเตว,ว่าจอบ,บหงจอมือดปิกขอเบิ่งกระโบมีแสงแลบออกมาเลย บ่มีแสยงอย่างแหลมมาสังเกตเบงจอมีหอยดงังคล้ายๆกับว่ามันหอยแตกอันนี้น่าจะแมนเกิดจากโจเสื่อมโจเสื่อมสภาพได้ค่อยกระชิไข่เบิ่งก่อน อันนี้มันรุ่นมันด้านหลังมันเป็นจอ LED TV รุ่นเพิจน,นี้โฮมห่งหางหน้าตาก็เป็นแบบนี้อันนี้มันด้านหลัง พอกใคไฟ่ไฟหลังมาแล้วก็จะวัดไฟบึงวัดว่ามีไฟไปเรียงดอก LED บ่วัดมันจะต้องมีไฟบูตขึ้นประมาณ70-70โวลต์ไปไปลายหรือว่าไก่นั้น เสียปลักเสียปลักแล้วก็มีไฟเข่าทันที18โวลต์เนี่มันอัพขึ้นแล้วได้8.2โวลต์เมื่อกี้นี่จากนั้นมันก็ะตกลงมาแสดงว่าวงจรบูตไฟมันเฮ็ดเวียกแล้ววงจร d c DC to DC อันนี้กแมันบอดทีคอนทีคอนกับทีบาอยู่น้ำกันคอยๆอจะวัดไฟเบิงวัดว่ามีไฟสิบสองโวลต์มาบอถ้ามีไฟสิบสองโวลต์มาก็แปลว่าแมนบอร์ดเฮดเวียกปกติวัดเบิงก็มีมา วัดเบรงวงจร DC to DC มีไฟห้าโวลต์จุดนี้หกลบลบหกโวลต์เป็น VGL จุดนี้สามสิบสามโวลต์ VGH ือว่าวงจรวงจร DC 2DC เฮดเวียบปกติค่อยๆจ่อออกมาเรียบร้อยแข่งม,มาก็เห็นดอกไฟเป็น3แถวดอก LED กอจะใส่เครื่องแทกหลอดแท็กบึงว่ามันมีแถวใดขาดหรือว่าดอกใดขาด ม, ism, ม,มันก็ม <arriver> ีจ an no <lock> ุดเ้แทกอยู่มันก็เขียนมาบลบอลบยุดส่นมันก็วัดเบ่งเส้นี้หงบ่สสุดอก เบ่งเส้นกลางเส้นกลางบวหงเบ่งเส้นแทงเส้นแทงหงบวสุดดอกขวายจะวัดเบ่งเส้นกลางว่ามันมีดอกขาดจากดอก ดอกที่หนึ่งหงดอกที่สองหงดอกที่สามกะหงดอกที่สี่กะหงย่ายมายังเหลืออีกสองดอกทั้งท้งโซนโวนป่าย บะหงดอกนี้บะหงวัดเทียบกับดอกที่อยู่ใกล้เคียงกันดอกนี้หงส่วนว่าดอกตัวน,นี้แมนบะหงดอกนี้ขาดแล้วยิงดอกถัดมาอยูส่ส่นดอกนี้กับบะฮงคือกันขาดสองดอก ข่กาจะแก้เปลี่ยนถ้าหากว่าขาดดอกเดียวบางเท้าไข่กาจะเปลี่ยนแต่ดอกอันเดียวแต่ว่ากรณีนี้ขาดสองดอก่ข่คิดว่าเขาจะเปลี่ยนเบิดทุกดอกเลยวัดเบึงโบนมันอันนี้มันดอกสามโวน คอยกอได้แก้ออกมาเหี <sk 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 ่มห <si ้อยอันนี้มันดอกที่ว่าเป็นดอกอะไรู่น้ำสางวันกับมีหลายถ้าหากว่าเพื่อนร้างอยากได้เก่าเสร็จมาเป็นดอกสามวนตามเบอร์นี้เลยก็จะปั่นให้เพราะว่าคอยมีหลายอันนี้มันเหลือละก็สีเก็บเมียน ค่อยกาามายไม่เส้นไว้ระวางเส้นที่หนึ่งที่สองแล้วก็เส้นเทิงเส้นเทงเส้นที่สวิธีการเปลี่ยนก่อนมนวางวางเส้นดอก led ใสีกับแผ่นเต่าเป็นแผ่นเต่าคอมฮอนมันก็จะมีองศาที่ค่อนข้างจะสูงเห็นให้ตะกวาลาลายได้ หลังจากวางใส่กะถายมันห้อนถ้าก่อพายา้หยามบึงมันห้อนมันก็จะหลุดออกอเคลียค้างนั่นค้างนี่ออกแล้วจากนั้นกระตื้มตะกัว,กวเล็กน้อยตื้มตะกัว,กวเล็กน้อยแล้วก็ หอมเม็ดมาวางอันนี้เม็ดใหม่ขนาดมันก็อยากเอาใหญ่หก่อนตัวเก่าเนี่ยได้กัใส่กันได้เป็นดอกสามโวลึ้นกันเพื่อความในใจกระจ้าบขึ้นมาเบิงแล้วก็วางลงไปใส่คืนต้องให้ตัวกลัวมันติดทั่ว แป้งให้มันซื้อ้ามันบดซื้อแสงมันจะแหลบขึ้นมาจากนั้นก็ง่ายง่ายไปดอกใหม่ดอกไม้ก็เห็ดคื้นกันตื่มตวกวะ,กะกัวแล้วกว็าวางแล้วก็ง่ายตต่มตะกัวแล้ววางแล้วก็ง่ายอีก ก็เห็ดไปจังซี่เรื่อยๆจนกว่าจะแล้วอันนี้ดอกสุดท้ายของเซ็นนี้ค่อยกาได้เห็ดจนเมด่ทุกเส้นแล้วทั้งสามเส้น เปลี่ยนดอกใหม่ไปเลยวันนี้กจะมาทดสอบเบึงว่ามีเส้ในใดแนนที่ว่าบกหงหรือว่ามันเฮียมห้อยถ้าดอกใดบเฮียมห้อยกะเอาไปวางใหม่เส้นนี้กะหงมุดสุดดอกก็ถือว่าผ่านเส้นต่อมา เซนี้กะหงมัสุดอกขึ้นกันกะพานเส้นสุดท้ายวัดเบิงกะหงมัสุดอกกะพานจากนั้นเขากิกจะใส่ไฟสาย UV แล้วก็กลาว UV ติด ติดดอกอีกเกิ้งมันใส่กาว U V กาวธรรมดาติบดบดได้เพราะมันกาว U V เท่านั้นถ้าใส่กาวก็สร้างมันจะขึ้นฝ้าหลังจากวางกาว U V แล้วก็หออมวกมันมาวางดอยเกิ้งมันปอะมูลหาล่องมันมันจะมีล่องเก่ามัน วางเจ็บดีแล้วก็เอาไฟสาย UV มาแยงใส่จะต้องเป็นไฟสาย UV ไฟสายธรรมดายงยงบดได้กาวจะบดติดก็แยงใส่ประมาณ5-5 0หวินาทีนําได้ใจออกก็ได้ก็จะกาววางฮอตสิวินาทีแล้วกาวออกมันก็ติตดดีหมดตก ติดห้ห้อยจากนั้นก็นติดดอกต่อไปยอดก่าวตัดก,กาวแล้วกาวโดยเกลงมันมาวางเหตุแบบคือเกาวบางกี้นี้ ขอกาได้เสียบปลั๊กเพื่อที่จะทดสอบแล้วก็กดปุ่มสวิบดอกไฟก็อง,งขึ้นมาเบิร์สุดอกองแจ้งดีกระถิวผ่านขวายกาจะประกอบจอแล้วก็จะหลังจาก ขอบจอเห่มห้อยก็เห็นว่าผ้ามันก่องามบบมิแสงรลบขึ้นมาก็ถือว่าใช้ได้ปกติบบมีแสงรลบเลยล้องเรือนซ่องเบิงเดือนไปเบิงหลายๆซ่องก็ถือว่าผ่านแล้วเนาะ